ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ แล้วข้าวแล้วพี่น้อง แล้วข้าวแล้วครับ ตีแล้วสีแล้วแล้วครับ ข้าวขึ้นบ้านครับ แล้วข้าวแล้วก็เข้าสวนครับนี่ นี่ครับ ถั่วเริ่มงามแล้วพี่น้อง นี่ครับ แค่ใส่ค้างหมากถั่วครับมื้อนี้ ครับ ใส่ค้างหมากถั่วแล้วก็เอาเครือมัน นี่ครับพี่น้อง จัดเครือมันสิครับ ให้มันขึ้นตามข้างเฮานี่ครับ เพราะว่าให้มันปล่อยลงดินคือพวกนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับนี่ ตัวนี้ก็ลงอีกแล้ว มันปล่อยให้มัน นี่ครับ ปล่อยไปนำดินนำหยังจั่งซี้ก็ พวกจิโปมครับพี่น้อง จิโปมจะจับกินครับ พวกแมลงครับ พวกไง พวกแมง พวกแมลงครับ กัดกิน ต้องเอาขึ้นครับ ให้มันเกาะไปนำข้างมันครับ พวกนี้ครับ นี่ครับ ต้องซอยมันครับ ให้มันขึ้น เริ่มงามแล้วครับเนี่ย โอ้ กระแดด กระแดดคัก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยพริกขาวครับ ราคาช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่ครับพริก จะเป็นพริกดิบทุกมื้อนี่ครับ พริกดิบก็เก็บดิบนี่ก็โลละ 60 ครับ ซื้ออยู่หน้าสวนครับ พริกสุกก็โลละ 120 ครับ แพงครับ ตัวนี้ก็ตกลงอีกครับนี่ครับ บนขึ้น นี่ครับ ต้องซอยพันกันไปครับ พวกแมงพวกหยัง บางทีเฮาหดสวนหดหยังไปสิ สายมันนะครับ มันสิ นี่ครับ หักแล้วครับนี่ครับ สายทับมื้อเช้า สายยางครับ ทับ ต้องเอาขึ้นไปก่อน โอ้ แดดอีกครับเนี่ย แต่ว่าเนี่ยงามอยู่ครับนี่ ถือว่างามอยู่ครับ ขนาดส่ำนี่ โอ้ หัก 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 <laughs> ต้องค่อยๆ ครับ เดี๋ยวคือพวกนี้ก็ไคอยู่ครับ ขึ้นมาฮอดพี้ละ อีกน่าจะประมาณบ่ถึงเดือนครับ สิเก็บตำแล้วครับนี่ครับ จั่งใดก็ นี่ครับ แล้วข้าวจั่งซี้แล้วพี่น้อง แล้วข้าวก็เข้าสวนครับ ชีวิตชาวสวน เอาหญ้าบักพริก เมื่อยแต่ว่าก็มีความสุขไปอีกแบบครับนี่ มันว่างปานใดครับ มันว่างๆก็สิไปตระเวนหาหม่องยกยออยู่ครับ ถามเพิ่นคนเขาเคยไปหาปลาหาหยังก็อาจสิติดไปกับเพิ่นก็ได้ครับ ช่วงนี้เพิ่นก็ยังยุ่งๆครับ ยุ่งสวนยุ่งหยังอยู่ บักพริกมันเป็นราคาครับ ไผก็เข้าแต่สวนบักพริก <laughs> ปีนี้ มันยามเก็บจะสิเป็นจั่งใดเนาะ มันเป็นราคาคือเพิ่นก็ไคอยู่ นี่ครับ ต้องระวังครับ หักมาเสียดายครับ ผักปีนี้ก็เป็นราคาอยู่ครับเนี่ย พวกนี้ อันนี้ก็เป็นหญ้าให้งัวครับ อันนี้ครับแล้วครับนี่ต้องเอาฟางมัดไว้ ให้มันซอยให้มันขึ้นไปก่อนครับ เดี๋ยวสิตกลงมา โอ้ เพิ่นแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศฮ้อนคักๆ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ยางก็สิเริ่มสิได้ปอกกี่แล้วครับตัวนี้ มันยังแล้วสวนครับ วันนี้ว่างวันนี้ก็สิเปิดหน้ายางอยู่ครับปีนี้ ไปแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ โชคดีทุกผู้ทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ บ่ปาบ่ถิ่มกันครับ ขอบคุณหลายๆครับ